สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมรวบรวมความสำคัญของระบบทีมชาติไทยตอนนี้นะครับ ที่หลายๆคนบอกว่าเดินทางมาในเส้นทางของ Japan Way ตอนนี้นะครับทัวร์นาเมนต์เราเข้มข้นมากครับ ฟุตบอลไทยเราตอนนี้ช้างศึกเราทั้งรุ่น ยู สิบเจ็ด ปี รุ่น ยู ยี่สิบ ปี และชุดใหญ่กำลังสนุกจะลงสนามนะครับในการแข่งขัน ฟุตบอลนะครับในทัวร์นาเมนต์สำคัญคือเอเชียนคัพ และทีมชาติไทยเราจะลงในแมตช์ International A Match ด้วย ไล่เรียงกันไปเลยครับ ที่จริงแล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เราจับฉลากนะครับรู้ กลุ่มรู้ทีมคู่แข่งเราทั้งหมดทั้งสามรุ่นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นศึกใหญ่นะครับตัวนี้ตัวนี้สำคัญมากเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ผมเชื่อว่า ยู สิบเจ็ด กับ ยู ยี่สิบ เนี่ย ฝึกซ้อมมาอย่างเข้มข้นเลย เพื่อนๆหลายคนมาเห็นทีมคู่แข่งของเราแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่ผมบอกไว้เลยครับว่า ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด กับ ยู ยี่สิบ ของเราทำผลงานมาได้ดีมากครับ ดีทั้งดีมากเลยแล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเองก็ทำผลงานมาได้ดีมากด้วย ตอนนี้นะครับแรงผลักเนี่ย ผมสังเกตดูนะครับว่า ตอนนี้เราอาจจะ ผ่านจุดที่เราดูบอลใน เอ เอฟ เอฟ มาแล้ว เราคิดว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มันคึกคักคนดูเยอะ เป็นย่านอาเซียนของเราที่จริงแล้วเนี่ย เอ เอฟ เอฟ เนี่ยมันอยู่นอกโปรแกรมเลยครับ แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดมากกว่า เอ เอฟ เอฟ ด้วยซ้ำไปก็คือต่อไปนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาเยาวชนในรุ่น ยู สิบเจ็ด และ ยู ยี่สิบ รวมทั้งนะครับ จุดหมายปลายทางของทีมไทยชุดใหญ่ที่จะต้องแข่งขันใน ถ้วยทวีปนะครับก็คือเอเชียนคัพ และก็ถ้วยฟุตบอลโลกก็คือรอบคัดเลือก ที่กำลังจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ คือคือโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพสำหรับชุดใหญ่อะ ช่วงปีนี้นะ จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือกนะครับ จะมีโปรแกรมนัดเหย้านัดเยือนทั้งปีครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปครับ จากนั้นนะครับ ฟุตบอลของเราถ้าผ่านเข้ารอบได้ซึ่งผมคิดว่าทีมไทยเรามีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบได้นะครับ ในการแข่งขันฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชีย เราก็จะต่อเนื่องด้วยการแข่งขันรอบสุดท้ายเลยครับในปีถัดไป เสร็จแล้วนะครับในช่วงที่เราแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเสร็จ เราก็จะต่อด้วยการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกต่อไปเลยครับ ซึ่งมันจะเป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างที่จะต้องต่อเนื่องและยาวนาน จุดนี้แฟนบอลไทยต้องเข้าใจนะถ้าอยากเห็นทีมไทยไปฟุตบอลโลก หรืออยากเห็นทีมชาติไทยยกระดับขึ้นสู่ระดับเอเชียเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ นะครับ มีเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าตอนนี้จะเป็นการผสมผสานระหว่างนักเตะยังบัตรทีมใหม่ของเอเชีย รวมกับนักเตะที่เป็นนักเตะรุ่นเก่าหรือไม่ จุดนี้นะครับผมขอตอบอย่างนี้แล้วกันครับว่า เราจะแบ่งแยกเลยครับว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ ถ้านักเตะเราสามารถเดินทางต่อไปได้นะแน่นอนครับ เจแปนเรียไม่มีอะไรปิดกั้นครับถ้าเกิดฝีเท้าดีแล้วก็สามารถเข้ากับระบบทีมได้เนี่ย จุดที่มันมาลงตัวระหว่างนักเตะเก่ากับนักเตะใหม่นั่นแหละครับคือจุดแข็งของทีมชาติไทย ไม่ใช่ว่าเราจะใช้นักเตะเยาวชนทั้งทีมเลยตรงนั้นไม่ได้นะครับ เราต้องมีตัวประคองที่เป็นตัวรุ่นเก่าบ้างทุกทีมชาติแหละครับญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าทีมชาติใหญ่ๆเนี่ยก็ต่างมีนะครับนักเตะรุ่นเก่าประคองน้องๆเท่านั้นครับ คำว่าประคองคือเอาจริงเนี่ย ไม่ใช่ไม่เอาจริงนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องดูนะครับสถานภาพนักเตะแต่ละคนว่าเขาจะเตะได้อีกยาวนานขนาดไหน และต้องหาตัวตายตัวแทนมานะครับแทนที่นะครับนักเตะรุ่นพี่ในตำแหน่งนั้นๆในอนาคตแต่เราจะไม่ ไป ตั้งข้อสังเกตถึงกับว่ามันจะต้องพร้อมเป็นเลือดใหม่ทั้งทีมอันนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับ ตัวนั้นก็จะฟิกเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การเดินทางของทีมชาติไทยเนี่ยจริงครับสร้างเป็นรุ่นเป็นรุ่นแต่ในระหว่างรุ่นในระยะเวลา สามถึงสี่ ปีในการคัดเลือกไม่ว่าจะเป็น ชิงแชมป์เอเชียหรือว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ย ระยะนั้นเนี่ยนักเตะจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามานะครับแล้วแต่ความสัมพันธ์ของทัวร์นาเมนต์แล้วแต่เหตุการณ์นะครับที่โค้ชจะพิจารณาในการเรียกตัวนักเตะ จุดนี้นะครับผมดูแล้วนะ พัฒนาการของทีมชาติไทยของเราเนี่ย มันก้าวมาก้าวแรกแล้วครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นับหนึ่งเลยครับปี สองพันยี่สิบสี่ ท่านนับหนึ่งเลย ผมเคยพูดไว้นานแล้วครับว่า ประมาณ สามถึงสี่ ปีเนี่ย โอกาสที่เราจะไปฟุตบอลโลกเนี่ยมีไหมได้หลายคนบอกว่าต้องแปดปีถึงจะได้ไปนะฟุตบอลโลกสองรอบถึงจะได้ไป คำว่าฟุตบอลโลกสองรอบถึงจะได้ไปก็คือต้องต้องเริ่มก้าวเดินนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เราก้าวเดินมาแล้วนะในระบบของอิชินะครับ เราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะในทีมชาติของเราอะ ถึงแม้ว่าจะมีผลงานที่ดีหรือไม่ดีก็ตามแต่เราต้องมั่นคง และโชคดีครับปี สองพันยี่สิบสี่ ผลงานเราดีมาตลอด ถึงแม้ว่าจะโดนบิดเบือนจากนะครับประเทศเพื่อนบ้าน โอ้โหครับตอนนี้เอียนซวนเซินเหมือนพระเจ้าไปเลยครับ อะไรนะครับค่าตัวเจ็ดแสนยูโรของเขาอ่ะ เขาจะเป็นพระเจ้าไปแล้วครับตอนนี้สำหรับซวนเซินนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าได้รับการยกย่องจากเพื่อนบ้านเราในผมผมว่าไม่ผิดหรอกครับที่เขาจะชื่นชมนักเตะเขา นะครับเป็นการดีนะเราควรจะดูเป็นตัวอย่างนะครับ เนี่ยผมเห็นแฟนบอลไทยบูลลี่ทีมตัวเองนะบางบางช่วงนะที่ผมผ่านมาเนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่แฟนเวียดนามเขาโอ้โหครับชอบดูนักเตะเขาเนี่ย ถ้าเกิดเขามีนักเตะนะครับค่าตัวล้านยูโรนะครับ อย่างนักเตะของเราไปอยู่ในทีมของเขาหรือเก้าแสนยูโรนะครับ โอ้โหผมคิดว่ายิ่งกว่าพระเจ้านะเป็นเป็นเป็นสุดยอดนะสุดยอดไปเลยครับถ้าเกิดเราเขาเขามีนักเตะเหมือนเรานะ เนี่ยนะครับตัวเราเองนะเราทัวร์นาโฟกัสทัวร์นาเมนต์ระยะยาวเราโฟกัสถึงฟุตบอลโลกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย และก็โฟกัสที่การพัฒนาฟุตบอลภายในของเราครับ แต่เพื่อนบ้านเราหลายชาติเนี่ย ยังโฟกัสที่ชัยชนะ และการเป็นแชมป์อยู่ จุดนี้สำคัญก็จริงครับแต่เราแต่เราจะต้องได้มาด้วยฝีเท้าเราจริงๆนะครับไม่ใช่ชั่ววูบนะครับไม่ใช่ ชั่วทัวร์นาเมนต์คือมันต้องระยะยาวและยกขึ้นมาได้จริงๆเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลี อย่างอุซเบกิสถานเนี่ยเขาตั้งตั้งเป้าหมายเขาเลยครับว่า ฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ของเขาเนี่ยถ้าได้ไปฟุตบอลโลกครบครบประมาณ สองถึงสี่ ครั้งเนี่ย ทีมชุดใหญ่ของเขาจะได้ไปบอลโลก นะครับและจะประสบความสำเร็จ คำว่านะครับ คือวัฏจักรเขาคือแปดปีนั่นแหละ สองครั้งก็หมายถึงสี่ปีครับ เพราะว่าชิงแชมป์แห่งชาติ รุ่นเล็กเนี่ยเขาจัดแทบจะทุกปีอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาครบสี่ครั้งนะเขาจะเป็นแปดปีนะครับ เขาจะเป็นแปดปีหรือสี่ปีในรอบในรอบที่เขาคิดว่ามันสามารถจะผลักดันชุดใหญ่ขึ้นนั่นนั่นเป็นสูตรเดียวกันครับกับการพัฒนาเยาวชนของเราคือมันจะเป็นสายพานการผลิตที่เป็นวัฏจักรวงรอบ หนุนกันหนุนเนื่องกันขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่มีวันหยุด และเราจะต้องไม่ไม่ยินดีกับความสำเร็จในแต่ละช่วงแต่ละช่วง นะครับยินดีพอสมควรแล้วเราก็ต้องก็ต้องปล่อยผ่านและเดินเดินไปไปข้างหน้าให้ดีขึ้นอีก พัฒนาให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ แรงกิ้งเราจากร้อยกว่าๆเนี่ยเราขึ้นมาที่เก้าสิบเจ็ดเราก็ต้องดีขึ้นไปอีกครับ ดีขึ้นไปอีก นะครับในในในจุดนี้คำว่าดีขึ้นไปอีกไม่ใช่ว่า เออแต่ก่อนเราได้แชมป์นะตอนนี้เรามาได้รองแชมป์ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยแสดงว่าเราไปดีไม่ใช่ครับ จุดนั้นไม่ใช่ดัชนีชี้วัด เกมมีแพ้มีชนะได้เท่านั้นครับ ไม่มีฮีโร่ครับในวงการฟุตบอลไม่มีหรอกครับ แม้กระทั่งทีมอย่างบราซิลเนี่ย เห็นว่าเขาคือแชมป์โลกนะครับ เขาเป็นฟุตบอลที่ถ้าจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกสเปนนี้ครับเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้แชมป์โลกทุกทุกปีหรอกครับ ฝรั่งเศสก็ไม่ได้ทุกปีก็จะมีบ้างครับ ได้เป็นแชมป์สมัยที่สองแชมป์สมัยที่สามก็มีบ้างแต่จะเป็นแชมป์ทุกปีไม่มีครับ บนโลกใบนี้ไม่มีเราเราได้เจ็ดสมัยนี่ก็ก็ยอดเยี่ยมนะครับ ได้แชมป์มาเจ็ดสมัย เอ เอฟ เอฟ เนี่ยมันมันก็เหลือเกินแล้วนะครับผมคิดว่างั้นนะจะมีรองแชมป์บ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ได้ผิดแผกแตกต่างและไม่มีอะไรต้อง มาสนใจในการที่จะต่อว่าบูลลี่ทีมชาติตัวเอง บทสรุปตอนนี้นะครับผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพดังนี้นะครับว่าตอนนี้ทีมชาติไทยเราเนี่ย ได้เริ่มต้นศักราชใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยได้ยอดเยี่ยมมากครับในทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ หรือทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีเพื่อนถามถึง ยู ยี่สิบสาม นะครับ ยู ยี่สิบสาม เพิ่งผ่านการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ และกำลังจะมีการคัดเลือกนะครับ ในระยะต่อไปนี่แหละครับในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบต่อไป นะครับแต่สำหรับปีนี้นะครับ ยู ยี่สิบสาม มีภารกิจในการแข่งขันกีฬาซีเกมในช่วงปลายปีครับ ส่วนทางถ้วยทวีปและไปฟุตบอลโลกเนี่ยต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่ดีมากๆครับเพราะว่าแรงส่งจากปี สองพันยี่สิบสี่ แรงส่งของ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ และทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยส่งมาดีมากครับ เราเริ่มก้าวเดินแล้วนะครับเราช่วยกันผลักนะ นะครับเราเราจะให้เอฟเฟกต์ของ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยมากระทบกับทีมชาติเราไม่ได้นะครับ เราจะให้เอฟเฟกต์ของการจับฉลากไปเจอทีมมันแข็งแกร่งแล้วก็จะหมดความ กระตือรือร้นนี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องผลักให้สุดครับ ผลักให้สุดแล้วทำไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องฟลุกด้วย ถึงมีสื่อมวลชนบางกลุ่มนะมาประเมินมั่วๆบอกว่าอินโดนีเซียและเวียดนาม ทีม ยู สิบเจ็ด เหนือกว่าเรามันเหนือกว่าตรงไหนล่ะครับ เหนือกว่าตรงไหนครับเราเป็นรองแชมป์นะเรา ชิงชนะเลิศกับออสเตรเลียนะครับก็พูดกันออกมาได้นะเดี๋ยวทัวร์นาเมนต์นี้จะรู้กันครับว่า ยู สิบเจ็ด เราเป็นยังไงนะ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียช่วงเดือนเมษายนเดี๋ยวเห็นกันครับ และ ยู ยี่สิบ เนี่ยเห็นว่า เราต้องไปเจอกับทีมระดับท็อปเอเชียอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย แต่รอดูครับเพราะว่าตอนนี้เอเมอร์สันเปร่าให้นักเตะเราซ้อมยิงนะฮะ ซ้อมยิงทุกตัวเลย เป็นสไตล์บราซิลอยู่แล้วนะครับ และสไตล์เหล่านี้นะไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ทักษะเหล่านี้จะถูกรวมเข้ามาในทีมแล้วก็จะมี อาการเซตระบบกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคฟุตบอลนะครับที่ควรจะเป็นเทคนิคเดียวกันเป็นระบบ Japan Way ทั้งประเทศ เดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยเป็นค่อยไปครับ ตอนนี้ก็ต้องจัดขึ้นมาในลักษณะนี้แต่มันก็จะมีโครงสร้างการพัฒนาเยาวชนมาอย่างเต็มเปี่ยม นะครับจะว่าไปตอนนี้เดือนนี้นะครับ มันเหมือนกับการลั่นกองรบแล้วครับมันไม่ใช่การลั่นกองรบของช้างศึกเพียงรุ่นเดียว แต่เป็นการลั่นกองรบระดับเอเชียของช้างศึกทั้งสามรุ่นเลยนะครับ ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ แล้วก็ชุดใหญ่ ซึ่งเป็นศึกที่สำคัญมากนะครับ ทั้งในด้านการพัฒนาของทีมเยาวชน และทางด้านระดับโลกของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ดังนั้นนะครับเราช่วยกันให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้จะแข่งขันอยู่แล้วครับเหลือเวลาอีกสิบกว่าวันเท่านั้นเองสำหรับ ยู ยี่สิบ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยชุดใหญ่แล้วก็ต่อเนื่องด้วย ยู สิบเจ็ด ทัวร์นาเมนต์ปีนี้แหละครับสำคัญกว่า เอ เอฟ เอฟ ห้าเท่าครับด้วยคะแนน ranking ฟีฟ่านะ สำคัญต่างกัน สี่ห้า เท่าเลยนะครับ ปีนี้แหละครับเป็นปีที่เราจะเจอทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดสำหรับทีมชาติไทยเราทุกชุดครับ
ตอนมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพอ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจคู่ลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อบรรนุชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเร้าอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เราเดินตามเส้นทางสักแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ที่มันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างเสืออยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างสุขภูมิใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังผู้ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ไปให้ถึงฝัน มองจะช้างกับทางแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักที่โลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย